คุณผู้ชมครับวันพุธที่จะถึงนี้นะครับวันพุธที่ 26 มิถุนายนช่วงเวลา 19:30 น.ที่สนาม SCG Stadium ขุนพลกิเลนผยองของเรายังมีโปรแกรมที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพ 2013 รอบ 32 ทีมสุดท้ายกับทีมแกร่งจากแดนใต้อย่างวัวชนแดนใต้นะครับซึ่งทั้งคู่จับฉลากมาเจอกัน ตั้งแต่รอบแรกๆนี้เลยละครับทั้งสองสโมสรเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีโปรแกรมการแข่งขันมาด้วยกันทั้งคู่นะฮะวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดนั้นสามารถเอาชนะทีม TOTSC มาได้ 4-0 ส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นก็สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่าง BEC เทโรศาสนาไปได้ 3-1 ครับส่วนอันดับตารางของทีมวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดณปัจจุบันนี้เรียกว่าเซอร์เจเด็ดมีลาบเนี่ยพาทีมไต่อันดับขึ้นมาได้สูงเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าณปัจจุบันนี้ทีมสงขลายูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับที่ 6 ครับลงทำการแข่งขันไปทั้งหมด 16 นัดชนะ 6 เสมอ 6 และแพ้เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนั่นแสดงว่าช่วงหลังๆผลงานของทีมสงขลายูไนเต็ดนั้นดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากครับและที่สำคัญแน่นอนฮะฟุตบอลรายการนี้เป็นฟุตบอลน็อกเอาท์ครับเตะนัดเดียวถ้าเสมอกันในเวลาก็ต่อเวลาออกไปและถ้าเกิดทำ อะไรกันไม่ได้ใน 120 นาทีก็ต้องยิงจุดโทษทันทีครับและ แชมป์ของรายการนี้ก็ถือว่าเป็นบันไดสำคัญในการพาไปสู่ AFC Champions League ด้วยล่ะครับเพราะฉะนั้นทุกสโมสรที่ลงทำการแข่งขันใน FA ครับก็ต่างมุ่งหวังที่จะคว้าชัยชนะและก็วางเป้าหมายของการเป็นแชมป์บอลถ้วยทุกๆสโมสรอยู่แล้วล่ะครับ
เกมที่แล้วติดโทษแบนความฟิตพิชิตพงษ์ดัสกรน่าจะ 100%
ครับ ตอนนี้ก็ ไม่เจ็บอะไร ครับ
ครับก็เจอกับสงขลาเป็นฟุตบอลน็อกเอาท์นะฮะประสบการณ์หลอนๆจากโตโยต้าลีกครับเราลบมันไปหมดแล้วนะ
ก็ ไม่ได้ คือไงก็มองเกมวันพรุ่งนี้แหละครับ
อืม
จาก ที่เราตกรอบมาก็มันผ่านไปแล้วเรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเราก็ต้องมองพรุ่งนี้แล้วครับ
ครับระวังทีมที่เขามาเยือนไหมฮะว่าเขาจะเล่นเพื่อที่จะต่อเวลาและเพื่อที่จะยิงจุดโทษ
ครับก็ต้องรัดกุมด้วยก็ต้องไม่ประมาทในเกมแล้วก็ มันเป็นบอลนัดเดียวอะครับก็คือถ้าพลาดนิดเดียวก็ ทำให้แพ้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ จากที่ดูสงขลาเล่นปีนี้ผมว่าเขาเล่นดีนะเล่นแบบ โดยเฉพาะเล่นในบ้านเขาอย่างเงี้ยแต่แบบ เล่นสู้ได้ทุกทีมอะแล้วก็แต่ว่า พอออกมานอกบ้านมาเจอที่บ้านเราอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ต่างออกไปแต่ผมคิดว่าเขาก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีในปีนี้ครับ
เกมเขาน่าจะต่างจากช่วงต้นเลกที่แพ้เราไป 3-0 อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะเพราะว่าหลังๆนี้เหมือนเขามั่นใจขึ้นและเล่นเกมรุกได้ดีขึ้นด้วย
ใช่ๆๆครับมันต้องต่างออกไปแล้วครับนี่ก็มันก็เป็นเกมใหม่ด้วยแล้วก็เขาก็มีความมั่นใจจากในลีกมาด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องยากผมว่าต้องยากกว่าแมตช์ที่เจอในบ้านเราแมตช์แรก
คิดว่าการล้าของเพื่อนๆในทีมมันจะกระทบไหมครับหรือว่าสงขลาเขาก็น่าจะล้าเช่นกัน
ครับผมว่ามันก็ไม่ต่างหรอกเพราะว่าก็แข่งมาวันเดียวกันแล้วก็เราก็ถือว่าได้เปรียบ ที่เขาต้องเดินทางด้วยแล้วก็ ผมคิดว่าของเราก็มีคนที่เล่นเป็น เล่นในตำแหน่งเดียวกันเล่นได้แบบคุณภาพพอๆกันหลายๆคนก็คิดว่าก็สลับๆกันเล่นน่าจะสดกว่าอย่างเงี้ยครับผม
โอเคครับ เมื่อต้นฤดูกาล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเคยเอาชนะทีมสงขลายูไนเต็ดมาได้อย่างถล่มทลาย 3-0 ในวันที่ 30 มีนาคม แต่นั่นก็เป็นช่วงต้นฤดูกาลนะฮะ ซึ่งทีม วัวชนแดนใต้น่ะตอนนั้นยังจูนยังปรับทีมยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่หลังๆผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาดีวันดีคืนเลยละครับ ถ้าย้อนหลังกลับลงไปก็จะเห็นว่าเอาชนะ TOTSC มาได้ 4-0 แต่ว่าย้อนกลับไปอีกสงขลายูไนเต็ดก็เอาชนะพัทยา 3-1 และเคยบุกไปชนะราชบุรี 0-1 เตะในบ้านเสมอกับชลบุรีมา 1-1 เรียกว่า 5 เกม 6 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ
เกมที่แล้วเราจะเห็นว่าโอเคผู้เล่นดาวรุ่งทำได้ดีแต่ว่าเกมแบบนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์จากผู้เล่นเก่าๆอย่างโก้และแปะลงมาประคองเพื่อที่จะคว้าชัยชนะใน90นาทีนะ
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่โค้ชอะครับว่าเขาจะใช้ยังไงก็คือเรา แมตช์ที่แล้วเราก็อย่างที่เห็นนะว่าเราสู้เราเล่นกันได้ดีแล้วก็ผลออกมา เป็นอย่างที่เราต้องการเงี้ยก็ต้อง ก็โอเคครับอย่างแมตช์นี้ก็ จะเอาใครลงเล่นผมว่าก็มันก็อยู่ที่โค้ชอะครับก็คือ ทุกคนก็ทำเต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วครับ
นักเตะเขาที่ต้องระมัดระวังมีพิเศษไหมคะหรือว่าเป็นอารอนดาซินวา
คิดว่าก็น่ากลัวทุกคนนะครับก็โดยเฉพาะตัวต่างชาติเขาก็โอเคก็คือถือว่าช่วยทีมเขาได้เยอะอะครับก็ต้อง ก็ต้องดูนิดนึงจับตาดูนิดนึงครับผม
แต่คิดว่าเตะใน SCG Stadium ยังไงก็ต้องจบใน 90 นาทีและเป็นเราที่ผ่านเข้ารอบนะ ไม่ประมาทนะ
ครับยังไงก็ต้องไม่ประมาทก็ต้องเอาชนะให้ได้ใน 90 นาทีครับครับก็ชวนแฟนบอลเหมือนเดิมครับก็คนที่ คอยเชียร์เราอยู่ก็คือเราก็ต้องการกองเชียร์ มาเชียร์กันเยอะๆมาคอยส่งเสียงเชียร์ แล้วก็กดดันคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้มากันเยอะๆครับแล้วก็เราก็ไม่ได้แข่งเร็วเงี้ยหลังเลิกงานก็มากันก็คิดว่าน่าจะทันครับผมก็
อาจจะได้เห็นลูกยิงไกลพิชิตพงษ์เฉยชิว
ถ้า ครับถ้ามีโอกาส <laughs> ครับผม
แม่การเล่นกับทีมสงขลาถึงแม้ว่าจะเคยชนะสงขลามาตลอด แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ที่เยอะมาตลอดนะครับ แต่ฟุตบอลน็อกเอาท์แบบนี้ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ แต่วินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ก็นับว่าโชคดีพอสมควรนะครับในเกมนี้เพราะว่านักเตะที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วจะกลับมาลงสนามกันหมดเลยละครับว่าจะเป็นพิชิตพงษ์เฉยฉิวดัสกรทองเหลาเพราะฉะนั้นโจทย์ในวันพุธที่จะถึงนี้วินนี่ก็น่าจะมีตัวนักเตะตัวผู้เล่นให้เลือกใช้มากมายก็เชิญชวนสาวกกิเลนผยองนะครับเข้าใจว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะฮะหลายต่อหลายคนอาจจะติดภารกิจในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ว่าฟุตบอลคู่นี้เตะในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับ 19:30 น.เพราะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะมีเวลาหลังเลิกงานแล้วผ่านอุปสรรครถติดเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราที่สนามกันได้นะครับใครที่ยังติดใจฟอร์มการเล่นวิ่งสู้ฟัดของนักเตะ young player เมื่อวันที่เจอกับ BC เทโรห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับนะฮะมาช่วยให้กำลังใจนักเตะของเรากันเยอะๆนะครับแพ้ไม่ได้เลยละครับฟุตบอลถ้วยนี้เราจะต้องผ่านไปถึงแชมป์ฟุตบอล FA ครับถ้วยนี้ให้ได้ในฤดูกาลนี้ครับมาช่วยกันนะครับ